ถ้ากำลังมองหาโปรเจคเตอร์แนะนำโปรเจคเตอร์เครื่องนี้เลย โอเคอ่ะ
มีแค่พี่เขาอ่ะ
ภาพชัดสดใสแบบนี้ระดับ โฟร์ เค
พี่นัทพาเที่ยวหน่อย
และเสียงลำโพงก็ดังมากเลยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ที่มีลำโพงในตัว
เอาแล้ว
เสียงดังมาก
เล่นน้ำยามพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดครั้งหนึ่ง
สามารถปรับลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มเสียงได้นะ
มีทั้งขาไปขากลับซึ่งขากลับเนี่ยก็จะมีรอบเก้าโมงครึ่ง
เสียงดังมากนะครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมงนะ
สามารถใช้โปรเจคเตอร์เครื่องนี้ดู YouTube ได้ด้วยนะครับ และนี่คือหน้าหลักของโปรเจคเตอร์นะ มีแอปของฉัน มีการตั้งค่า มีศูนย์สื่อ มี Play Store โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ มีหน้าจอ cast หรือว่าการสะท้อนหน้าจอนั่นเอง มีแหล่งที่มา ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ ต่อสาย เอ วี ได้ ด้านล่างก็มีแอป YouTube แอป Netflix เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวไปที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยนะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้า จี นะครับ และมี Bluetooth สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบไร้สายได้ สามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ สามารถตั้งเวลาเลือก Time Zone ได้นะครับ ส่วนวิธีการปรับความคมชัดมากดที่รีโมทได้เลยนะครับ จะมีรูปลบกับรูปบวกอยู่ อย่างตอนนี้ภาพเบลออยู่นะครับ เราก็กดรูปบวกรูปลบไปเรื่อยๆได้เลยนะ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าภาพจะชัดนะครับ